มึงก็รู้ใช่ไหม ว่ากูหึงอะ
เรื่องของมึงเถอะ ไปอาบน้ำดีกว่า
เขินเหรอ
หิวแล้วเว้ย
มึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
ก็กูหิวไง
ไม่ให้กูไปอาบน้ำเลยเหรอ
ถ้ามึงกวนกูอีกที กูจะพังโมเดลมึง
เชิญครับคุณเฉินไหน
ใจกูเต้นแรงได้ไงวะเนี่ย อาจจะพอวิ่งมา ใช่ พอวิ่งแน่ๆอ่ะ โอ้ย ไม่ได้นะเว้ยไหน มึงจะหวั่นไหวไม่ได้นะ